ทำใจทำใจอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนะ
ตายไปแล้วก็เหลือแต่เท่ากระดูก
โอ้นี่คนตายไปแล้วอะพี่อย่าเศร้าโศกเสียใจเลยเชื่อสิว่าพ่อเนี่ยเขาไปสบายแล้วพี่
เธอรู้ได้ไงว่าพ่อพี่ไปสบาย
ก็ถ้าเขาลำบากเขาก็กลับมาแล้วแหละ นี่ไอ้เหี้ย
นี่พ่อพี่ตายนะเธอจะมาพูดอะไรพี่ขำให้พี่ตลกอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ก็อยากให้พี่สบายใจอ่ะเนี่ยพี่ถือมาพี่ก็อารมณ์เสียตลอดเลยรู้ไหมอ่ะ
พ่อทำไมอารมณ์เสียยังไงอ่ะ
โกรธ
อีกแล้วอ่ะ เอาอย่างนี้ พ่อปรากฏตัวให้ผมเห็นหน่อยได้ไหมผมอยากเจอพ่อ
พี่ไปเรียกวิญญาณมาทำไมอ่ะพ่อตายไปแล้วต้องปล่อยให้เขาไปอยู่สงบสงบให้เขาไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
นุ้ยพ่อมาแล้ว
อะไรพี่
ชมพู่ เหมือนเหมือนพี่ได้ยินเสียงพ่ออ่ะ
พี่คิดไปเองเปล่า
พ่อพ่อพ่ออยู่ไหนจังพ่อจ๋า
พ่อ พ่อไม่กล้าเข้าไปลูก
พ่อ พ่ออยู่ไหนเนี่ย
พ่ออยู่นี่
พ่อจ๋าพ่อต้องอยู่แถวนี้แน่พ่อ
จริงเหรอพี่
พ่อ พ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่อออกมาพ่อ พ่ออยู่ไหน
พี่พ่อไปแล้วล่ะ
ไอ้น่ากลัวแล้วเกิน
เฮ้ยนุ้ย พ่อมึงตายเหรอวะ
อ้าวมึงเช่
เอา
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยกูถามมึงดีๆนะเว้ย
ก็ใช่พ่อกู
ตายเหรอ
มึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ยนี่พ่อกูตายเนี่ยเนี่ย
เออเฮ้ยที่พ่อตายเลยเว้ย
ตายพ่อพี่ตาย
เอ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาละเชิญแขกทุกคนขึ้นมากินกระดูกพ่อผมเลยครับเฮ้ยมึงบ้าวะเนี่ยคนตายมาร้อง Happy Birthday ทำไมอ่ะมันต้องร้องมอนร้องไห้สิ
หมอร้องไห้
ได้ได้ฮะ
พ่อพี่ตาย มอนร้องไห้ซะหน่อย
แล้วตัดสินใจฮะเปิดพระอบ
ไม่ใช่
อบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่จันตะโคลบ
เออ
รอบหน้าไม่ตัดผมแล้ว เออ อ่อนเคยเห็น อยู่ แมปแมป โดนปืนแก๊ป เข้ากกหู รูเบลอ เลย
โอ้ย